Donate ใครที่สนใจอยากจะ donate หรืออยากจะสนับสนุนตัวผมเนี่ย ให้ donate มาทาง True Money เบอร์นี้เลย โอ้พระเจ้าช่วยให้ตายสิ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าโกซี่หรือเปล่าโกซี่เออใช่น่าจะชื่อโกซี่นี่แหละ คือมันมีน้องๆแนะนำมานะว่า
ไว้พี่ครับไปเล่นเกม Cozy ดูดิครับมันเป็นเกมผีที่ไม่น่ากลัวค่ะ
เออตอนนี้พี่ก็ไม่มีเกมจะเล่นนะครับ ก็โอเคเลย และอีกอย่างนะยอดวิวแม่งโคตรตกเลยตอนนี้ทั้งใน TikTok ใน YouTube เลยตกหมดเลยเนี่ย แม่งเอ้ยลงคลิป TikTok ยอดวิว สองร้อย ลงไปตามผ้ามึงอะทุกวันนี้กูไม่กล้ากดลงมาดูคลิปตัวเองนะเนี่ยกูสมเพชยอดวิวอะจริงๆอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะเข้าเกมเนี่ย เออเราก็ตื่นมาอุ้ยทำไมมัน lag ๆวะเนี่ย lag มากเลยเนี่ยเออตอนนี้เราก็ได้ตื่นมาในห้องของอาจารย์สมพงษ์แล้วก็มีปืนเอเลี่ยนหนึ่งกระบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันวางมาวางตรงนี้ได้ยังไงแล้วมึงมาอยู่ตรงนี้ในห้องนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้เออมันมันมีหน้าที่เราทำอะไรเนี่ยมันมันเป็นปืนยิงขี้มูกแล้วก็มันมีขี้มูกติดอยู่ที่ประตูเออนี่อะไรเนี่ยโอ้ยตายสิเราสามารถแตะมันได้เราสามารถกดโอ้โหนี่มันคืออะไรนี่มันคือกระสุนปืนมันเป็นขี้มูกสีม่วงใช่แล้วมันคือขี้มูกเรามาดูซิว่าในตะกร้านี้จะมีไข่ Easter egg อยู่หรือเปล่าไม่มีประตูนี้สามารถแกะออกไปได้ไหมแกะไม่ได้เออเราต้องทำอะไรเนี่ยคือกูต้องยิงอ๋ออ๋อ เราสามารถยิงขี้มูกได้นี่เองใช่แล้วถ้าเราใช้ปืนขี้มูกไปยิงกับขี้มูกอีกทีจะทำให้ขี้มูกมันหายไปเข้าใจแล้วโอเค เออเราต้องยิงรัวๆไหมเออต้องยิงรัวๆนะอ๋อแล้วทีนี้ก็จะมีให้เรากดเปิดประตูแบบนี้โอเค เราจะมาดูซิว่าข้างหน้าของเราโอ้โอ้แม่เจ้าโอ้โอ้โอ้ โอ้ขี้มูกเต็มเลยไอสัตว์ขี้มูกเต็มไปหมดเลยไม่รู้จักทำความสะอาดบ้านบ้างนะไอพวกเด็กเหี้ยโอ้ให้ตายสิแล้วนี่แผ่นซีดีหนังโป๊ของใครเนี่ยอ่ะอะไรเนี่ยอ๋อมันให้เรามาเดินเล่นแล้วใช่ไหมว่าทำไมมันไม่รู้จักทำความสะอาดบ้านบ้างเนี่ยโอเคมันต้องถึงเวลาที่ผมต้องมาทำความสะอาดบ้านอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่กูมาเล่นเกมผีหรือกูมาเล่นเกมทำความสะอาดบ้านวะเนี่ยฮะไม่รู้จักทำความสะอาดความสะอาดบ้านบ้างนะพวกเอเลี่ยนหน้าโง่ดูสิขี้มูกโกพวกมึงติดเต็มไปหมดแล้วเนี่ยแล้วประเด็นคือขี้มูกมันมีสีชมพูด้วยนะประเด็นอ่ะปกติขี้มูกมันจะมีสีเขียวใช่ไหมแล้วก็สีขาวๆใช่แล้วเราต้องเล่นเกมนี้ยังไงเนี่ยกูเล่นไม่เป็นเนี่ยคือเราต้องทำอะไรบ้างในเกมนี้หรือว่าเราต้องกำจำกำคือตุ้ยหรือว่าเราต้องกำจัดขี้มูกพวกนี้ให้หมดก่อนมันถึงจะชนะนี่อะไรมีอะไรไม่มีโอ้ให้ตายสิข้างบนนั้นมีห้องลับด้วยแต่ข้าไม่ขึ้นหรอกนะแค่กลัวเฮ้ยไอ้นี่มันอะไรนี่โอ้โหนี่มันขี้มูกกองโตกำจัดมันซะใช่แล้วข้าเป็นคนที่รักษาความสะอาดมากเห็นขี้มูกพวกนี้ข้าทำใจไม่ได้นี่อะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันกระโถใส่ขี้มูกใช่ไหมมันน่าจะเป็นกระโถใส่ขี้มูกโอ้โหดูมีขี้มูกติดที่กำแพงด้วยตัวอะไรมันสั่งขี้มูกวะเนี่ยเฮ้ยคือมึงคือมึงต้องตัวใหญ่มากอ่ะขี้มูกมึงถึงจะเยอะขนาดนี้เข้าใจไหมคือโอ้โหแน่ๆน่าจะตัวย่างควายมากูดูทรงแล้วควายก็น่าจะโอ้โหควายไม่น่าจะเยอะมากขนาดนี้ดูดิ สกปรกอ่ะแล้วเถอะดูสิโอ้โหกรมอนามัยก็ต้องเข้าแล้วจริงๆเนี่ยสกปรกแบบนี้ระวังติดโควิดนะพวกมึงอ่ะอุ้ย เฮ้ยเราขึ้นไปด้านบนได้ดีแวโอ้อันนี้มันก็มีขี้มูกอีกแล้วทำความสะอาดซะหน่อย เออสวัสดีครับ ผมพนักงานจากกรมอนามัยมาตรวจสอบโควิดครับ ที่นี่มีคนติดโควิดหรือเปล่า เออมันมีเสมหะจำนวนมากเลย ผมคิดว่าเหมือนน่าจะมีคนติดโควิดอยู่แถวนี้ เออมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ เออห้องนี้เข้าได้ไหมเออห้องห้องนี้เข้าไม่ได้ มันคืออะไรวะเนี่ย ห้องใต้หลังคามั้ง โอ้นี่อะไรเนี่ย เราสามารถเป่าเป่าปุ๊บปุ๊บได้ไหมอ่าเป่าไม่ได้นี่หว่าออกกันดีกว่า มันเป็นห้องตันแล้วโอ๊ยจะมาจะอื้อหือมึงเจอปืนขี้มูกกูหน่อยย่าบ้าตาย อ้าว อ้าวกูตายเลยเหรอ มันใช้ปืนยิงไม่ได้เหรอวะเนี่ย
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.